สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำนะคะ เมนูไก่ย่างแดงนะคะ สูตรสำหรับทำขายนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะเป็นไก่ย่างแดงนะคะ โดยวันนี้เราจะหมักนะคะ โดยใช้ผงหมักไก่ย่างแดงนะคะ สูตรอีซี่นะคะ1ซองนะคะ หมักไก่ได้ 7-10 กิโลนะคะ เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้ไก่ส่วนของสะโพกนะคะ สะโพกนะคะ เราก็เอามา หั่นนะคะ หั่นตามคลิปเลยนะคะ เราก็เอากระดูกไว้ให้ลูกค้า แถมลูกค้าไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องตัดออกก็ได้ หรือใครหนีบยากนะคะ เวลาไปหนีบไม้หนีบยากก็ตัดออกได้เลย แล้วก็แผ่ออกแบบนี้นะคะ แผ่บางๆ แล่บางๆหน่อย เทคนิคการขายคือเพื่อที่จะให้มันดูได้เยอะนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็อันนี้ไก่เนี่ยประมาณสัก ถ้าเราใช้ประมาณสักกิโลหนึ่งเราก็ใช้ 3-4 ช้อนนะคะ แล้วแต่ว่าชอบ นัวน้อยนัวมากนะคะ ปรับผงลดเพิ่มตามชอบเลยนะคะ ก็ใส่ผงผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันก็จะได้สีสัน ออกสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ถ้าทำขายเนี่ยนะคะ แนะนำให้หมักข้ามคืนในตู้เย็นเลยนะคะ ถ้าแบบหมักข้ามคืนเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ผงเยอะนะคะ ก็จะยิ่งประหยัดผง เพราะว่ายิ่งหมักข้ามคืนมันจะยิ่งทำให้ กลมกล่อมรสชาติอร่อยเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใส่ผงเยอะนะคะ ถ้าชอบแบบนัวน้อยก็ใส่ผงน้อยนะคะ ถ้าชอบนัวมากก็ใส่ผงมากนะคะ ถ้าชิมแล้วมันนัวใช่ไหมคะ ถ้ามันนัวเราก็ สามารถเพิ่มเนื้อสัตว์ใส่เข้าไปนะคะ หรือลดผงหมักลงในครั้งต่อไปได้เลยนะคะ ปรับลดปรับเพิ่มที่ผงนะคะ หรือเติมเนื้อสัตว์ได้เลยนะคะ เราก็มาย่างนะคะ เราก็นำมาย่างนะคะ ในที่นี้นะคะ เราใช้เตาไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าใครที่มีเตาถ่านก็สามารถใช้เตาถ่านได้เลย อันนี้เป็นการย่างสาธิตเท่านั้นนะคะ สีสันก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ ลองดูนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการนะคะ สั่งซื้อสินค้าก็เดี๋ยวดูหลังท้ายคลิปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากหมักเองเราก็มีบริการหมักให้ด้วยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาเลยนะคะ เราหมักให้ก็จะถูกกว่าที่ลูกค้าหมักเองอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาดูต้นทุนกำไรท้ายคลิปได้เลยนะคะ